โพสต์เมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งเลยประมาณนี้ค่ะ
แล้วพอข่าวออกไปแล้วได้เห็นเหตุผลเห็นเหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป้ย
เอ็นผลเอ็นแล้ว
พี่เอยังไม่ได้อ่านเลยค่ะกลับถึงบ้านก็นอนเลยแล้วก็น้องๆมาสัมภาษณ์
จริงเหรอ
อธิบายให้ฟัง
ได้ค่ะ
มันก็เกิดเรื่องมาจากว่าเออเออพี่เป้ยเขามาเออว่า
ค่ะ ค่ะ
เออไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่โอเค
ไม่โอเคกับ
ค่ะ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 
ด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พี่เอรู้สึกไงบ้างในฐานะที่เป็นผู้จัดการ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นผู้จัดด้วย
คุยกันตกลงกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้ยแล้วก็แบบว่าเรา สำหรับสำหรับพี่เออะค่ะในฐานะที่ตัวเองทำละครแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่เอก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างแต่พี่เอพูดในตัวอย่างของพี่เออะค่ะเวลาพี่เอทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วายตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักสาบสูญแบบนี้ค่ะเวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์อย่างเนี้ยค่ะว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนักแสดงและทั้งฝ่ายผู้กำกับแต่ถ้าเราคอมโพรไมซ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้นเพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะอันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นแต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอย่างนี้ค่ะนะครับ
แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เอใช่ไหมคะกับการที่อ่ามีการพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักสามศูนย์พี่เอก็ขายของทั้งวันไม่ได้ไปที่กองแต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลักอะไรอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทำละครเรื่องเดียวอะค่ะเราต้องทำไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้ค่ะนะ
ครับฮัลโหล อ่า อ๋อ
แสดงว่าการตกลงของนักแสดงผู้จัดผู้กำกับอะไรก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกัน
คะ ค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักแสดงเหมือนเราทำสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างเนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะไปทำสัญญาเช่าที่กับห้างอย่างเนี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนแบบไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราเอ่อดูในรูปอย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ามันต้องสำคัญคือข้อตกลงซึ่งกันและกันอย่างเนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เวลาจะคุย
พอเห็นน้ำตาของน้ำตาของพี่เป้ยค่ะคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วร่วงหล่นออกมาน้ำตา
ค่ะ ก็ตกใจอย่างเนี้ยค่ะเอ็นดูพี่เป้ยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับแล้วก็กลัวเครื่องสำอางจะแบบ
จะหลุด
ซับไม่สวยไม่เหมือนช่างอย่างเนี้ยค่ะก็บอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับเอง
สงสารไหมคะ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทุกคนอย่างเนี้ยค่ะน้องๆกันอย่างเนี้ยค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้วก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่เอว่าสุดท้ายจบที่คอมโพรไมซ์อะค่ะดีที่สุดอย่างเนี้ยค่ะประมาณชนี้
เห็นใจเอ็นดูพี่เป้ยเนาะ
พี่เป้ยบอกว่าทำงานมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ค่ะ
พี่เอในฐานะที่รู้จักพี่เป้ยมานานพี่เป้ยเขาเป็นคนยังไงคะ
ค่ะ น่ารักค่ะพี่เป้ยน่ารักมากเราก็เราก็ค้าขายด้วยกันด้วยอย่างเนี้ยค่ะหลายๆอย่างพี่อะรู้จักของพี่เป้ยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทำงานอย่างเนี้ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่น้องพี่เป้ยเป็นน้องที่น่า รักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะที่พี่เอสัมผัสอย่างเนี้ยและพี่เอว่าทุกคนอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรอกค่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะแต่สุดท้ายต้องทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนได้ไหมคะพี่เอกลัวนะคะขอบคุณค่ะ
เออโอเคครับ ให้กำลังใจหน่อยพี่เอให้กำลังใจหน่อย
ให้กำลังใจก็คือ ทุกๆอย่างอะค่ะมันจะมีจุดที่เราเจอกันพอดีอย่างเงี้ยค่ะขอให้เจอจุดที่เจอกันพอดีนะคะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
บัญชีม้า
เหงื่อแตกเลยเนี่ยลูกขาเหงื่อแตกเลยขอซับเหงื่อหน่อยได้ไหมคะเวลาคุยเรื่องคนอื่นไม่เหงื่อแตก
ทิชชู่ให้แม่ให้พี่เอหน่อย
แฟร์ตอนนี้
ค่ะ
เป็นยังไงเขาคือบัญชีม้า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
คือ คือ
ให้พี่เอพี่เอก่อน
ขอขออนุญาตซับ
พี่เอซับก่อนพี่เอซับก่อนพี่หญิง
เห็นไหมถามเรื่องคนอื่นเหงื่อแตกเลย
อ๋อใช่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 
ถามเรื่องพี่เออะเหงื่อไม่แตกแต่พูดถึงเรื่องคนอื่นพี่เอกลัว
เออ พี่ฟ้าตรงกลาง ข้างหลังด้วยนะ
โอเค ได้เลยค่ะ
ได้สวยแล้วพี่เอสวยจ้า
อ่ะโอเค ค่ะ
อ่ะบัญชีม้า
ค่ะ
คนขายของต่าง
ใช่
ก็จะโดนพี่เอโดนเยอะเลย
พี่เออย่าว่าแต่คนอื่นเลยพี่อ่านข่าวเมื่อคืนพี่ก็ยังกลัวเลยอ่ะพี่บอกว่าฉันจะต้องบล็อกทุกคนไม่ให้โอนเงินหาฉันแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันกลัวไปหมดเหมือนกันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนนะคะหาข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยพี่เอก็กำลังหาวิธีตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะกลัวกันทุกฝ่ายเลยอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
เออคือจริงๆอ่ะมันมันจะทำแบบนั้นมันมันยากอะค่ะคนเรามันก็โอนเงินทั้งสแกนอย่างเนี้ยมันง่ายมันไวอะค่ะยิ่งงานแฟร์มันต้องการคนผลัดเปลี่ยนเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะบางทีเนี่ยพี่เอก็เลยอยากจะปรึกษาทีมงานว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพี่เอฝากผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะเราแบบหาเช้ากินค่ำอะนะบางทีแบบว่าเอ็นดูเราบางทีถ้าเขาไม่ผิดอะไรอย่างเนี้ยก็ช่วยให้เขาแบบว่าเร็วๆเหมือนกับเราเป็นโรคกลัวอยู่ด้วยเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
พี่เอยัง
ก็เลยทำยังไงป้องกันยังไงอย่างเนี้ยทำยังไงให้มองสามร้อยหกสิบองศาแล้วให้มันปลอดภัยที่สุดอย่างเนี้ยถ้ามองไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาข้างหน้าป้องกันแต่คนมาซื้อแต่เราก็ต้องป้องกันให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลด้านรับผิดชอบด้านนี้ค่ะทั้งตำรวจทุกคนมาเข้าใจพ่อค้าแม่ขายเห็นอกเห็นใจเงินลงทุนพรุ่งนี้หาเช้ากินค่ำซื้อกะปิน้ำปลามาทำเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเพราะเราพี่เป็นหลายอาชีพเลยค่ะพี่เลยเข้าใจแม่ค้าพ่อขายและเข้าใจทุกอย่างเลยอย่างเนี้ยค่ะน้องๆก็เหมือนกันนะคะนักข่าวระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทำข่าวแล้วคนโอนเงินมาให้นะคะบัญชีม้าก็โดนบล็อกเหมือนกันนะลูกขาไม่ใช่แค่แม่ขา
ได้จ้ะ เออ โดนบล็อกเลย ซื้อหวยซื้อหวยใต้ดินระวังนะ
ค่ะ ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้มีแต่พวกตอนแรกๆที่พะโล้ขายดีมากๆอะค่ะก็มีมิจฉาชีพทำเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ต้องบัญตั้งบัญชีของเขาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะผู้ใหญ่ทางด้านข้าราชการที่เขาดูแลความปลอดภัยเขาต้องระวังแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยคือทุกอย่างต้องระวังซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะป้องกันดีกว่าแก้อย่างเงี้ยค่ะ
เออมี อ๋อ
ตอนนี้ที่หาทางออกยังไม่ได้ มันเหมือน เปิดเวลาไหมคะว่ามันอาจจะบล็อกตอนไหนก็ได้อะพี่เอ
ค่ะพี่เอว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่น่าจะหาวิธีที่จะแก้ไขคลี่คลายให้มันดีที่สุดได้เพราะพี่เอว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายค่ะเดือดคนที่โดนก็คือคนที่โดนบล็อกก็เดือดร้อนอ่าธนาคารก็โดนว่าก็เดือดร้อนตำรวจก็เดือดร้อนเพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องล้อมวงแล้วก็ทำยังไงให้เจอกันตรงกลางให้มันคอมโพไมซ์แล้วก็จบทุกอย่างพี่เอว่าแล้วให้มันไวที่สุดแล้วสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายแล้วธุรกิจจะได้เดินต่ออย่างนั้นอ่ะคนขายของก็ไม่อยากขายคนซื้อก็กลัวตำรวจก็ทำงานยากแก๊งก็เหนื่อยอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันตรงกลางแล้วมานั่งคุยกันแล้วเคลียร์จบอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่ามีแต่แบบว่ามิจฉาชีพเพจปลอมพี่เอก็ไปแจ้งเอ่อทางหน่วยไซเบอร์อะไรเนี้ยค่ะว่าช่วยแบบว่าเพจนี้ไม่ใช่นะคะไปเปิดไม่ใช่อย่างเนี้ยเราก็แจกแจงไปทำจดหมายอย่างเนี้ย
มิจฉาชีพปลอม อืม ไม่เคยมีสิทธิ์
ยัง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 ไม่อย่างเนี้ยค่ะคือหมายถึงว่าพี่เอพี่เอก็ไม่ได้รับรู้เรื่องหลังบ้านแต่พี่เอรู้หน้าบ้านว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็จะแก้ไขแค่เหตุการณ์ที่พี่แก้ไขแต่ส่วนข้างหลังบัญชีหรือว่าเลขามือขวามือซ้ายเขาก็ไปเคลียร์กันเองอย่างเนี้ยค่ะนะครับ
คิดว่าจะมีการประชุมเข้มเกิดขึ้น
สำหรับที่บ้านพี่เอพี่เอก็บอกทางทีมงานไปแล้วว่าการอะไรรับเงินโอนอะไรนี้ดูดีๆนะคะเกิดอันนั้นมันอาจจะทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างเนี้ยทุกคนก็ระวังกันค่ะนะคะ
แต่ตอนหลังจากนี้ก็จะรับเงินสดแล้วก็
คือปกติจะรับแบบนี้อยู่แล้วอะไรเนี้ยค่ะเวลาเหมือนจอแฟร์ค่ะรับทั้งเงินสดด้วยสแกนด้วยแล้วก็โอนด้วยอย่างเนี้ยพี่เอก็กลัวเหมือนกันปัญหานี้จะเกิดขึ้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ป้องกันดีกว่าแก้
ป้องกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะแม่ค้าหาเช้ากินค่ำอย่างเนี้ยค่ะนะคะนะคะ
ไม่ค้าตาดำๆโอเคขอบคุณพี่เอครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ อ่าได้เลย อ่าได้เลย
พี่เอ พี่เอสวยมากวันนี้
ลูกใส่แอปให้แม่ด้วยนะ
สวยกว่าเมื่อวาน ได้พี่เอพี่เอเดี๋ยวไปเบิกพี่เอ ไปเบิกพี่พี่บงเบิกเหมยตูกับพี่บงพี่เอไปเบิกค่าเหมยตูกับพี่บง คนละร้อยคนละร้อยไปเบิก
ได้ค่ะได้
เขาไม่ให้ไปเอาลิขสิทธิ์นะหญิงนะฉันไปเบิกฉันเอง
อมยิ้มพอยัง
ฉันไปเบิก เออไปเดี๋ยวเราเราเจอกัน
รู้จริง
พี่เอสวยมากจริง
บอกเลยว่าเป็นเหมยตู
ตรงกลางด้วยไหม พี่เอเดี๋ยวไปเบิกค่าเหมยตูกับพี่บง
ขวามือขวามือขวามืออ่ะพี่ดา
ยังไม่ได้เลยแป๊บนึงสิ ให้พี่เอขอเซนเตอร์ก่อน
ใช่เป็นบริษัท A Luxury
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ ใช่ของแม่บริษัท